โอเคครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ใหม่ในวันนี้ก็คือ REEVER สำหรับคันนี้มันจะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คันของผม เป็นคันที่จอดอยู่ในตึกเอเจนซี่นะ แถมขับไม่ได้ด้วย ก็ไม่รู้มันจะมาจอดไว้ทำไม แต่ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละ อันนี้คือที่ผมซื้อมาสำหรับราคาของมันก็แพงอีกแล้ว นี่นะ ใครจะไปคิดมอไซค์ใหม่ คือทุกอย่างใหม่เนี่ยที่แม่งออกมาคือแบบเกือบจะสองล้านขึ้นทุกอย่างเลยนะ ถ้ามันออกล้อใหม่มาก็คงจะไม่ต่ำกว่าล้านอ่ะผมเดานะ นี่ก็จะเป็น REEVER คันนี้ครับ อารมณ์เหมือนรถในเบนนี่เลย ก็ผมไม่แน่ใจว่าต้นแบบของมันเนี่ยมาจากยี่ห้ออะไรในชีวิตจริงนะ แต่ก็เท่ดี ลองไปดูกันดีกว่าว่าพอมันแต่งแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นมอไซค์ทรง naked เนาะ อืม ข้างหน้าเนี่ยคล้ายๆกับไอ้ดูคาติอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ผิด เออเราก็มาดูอันนี้กัน backrest ก็จะเป็นข้างหลังนะ เบาะหลัง เอ่อทำไมมันเหมือนคาเมนไรเดอร์ไปแล้ววะเนี่ย <laughs> แปลกจังวะ โบซู น่าจะเป็นแบบแนวญี่ปุ่นนะ แบบเนี้ย เออ มันตัดอารมณ์ไปเลยอะ่ะ เดี๋ยวลอง ลองใส่ไปก่อน เผื่อมันมีของแต่งอื่นที่มันเข้ากันได้นะ อันนี้ก็มาดูถ้อยเสีย เป็นสองปล่องนะ โอ้โห น่าจะร้อนน่าดู อยู่ใกล้ขนาดนี้ เออไม่เท่าไหร่นะ ถ้อยเสีย เอาเป็นอันนี้ไป ต่อมาก็เป็นบังโคลนหน้า บังโคลนหน้าเฮ้ย โห เอาแล้วไง เหมือนคาเมนไรเดอร์เลย เดี๋ยวลองแต่งไปก่อนนะ เอาเป็น secondary ไปแล้วกัน ประมาณนี้ ราคา หมื่นห้าพัน นี่ก็เป็นเบาะหน้านะ จะอยู่ตรงนี้ เอ่อ มันจริงๆเนี่ย ก็คงจะนั่งได้แค่คนเดียวละมั้ง เท่าที่ผมรู้นะ อืม เหมือนมันมีที่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าใครมีเพื่อนก็ลองเอามา เอามาซ้อนดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจมันจะออกมาเป็นยังไง ต่อมาก็เป็นไฟ ไฟนี้ไม่มีอะไร มันมีลายนะเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆ โอเค งั้นเรากักเอาไว้ อันนี้จะเป็นบังโคลนหลัง มันก็ อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ แถม secondary ก็ไม่ค่อยมีด้วย มีแค่นี้เหรอที่เป็น secondary ไม่ค่อย ไม่สวยด้วย เอาตรงๆ อืม ไม่เป็นไร ต่อมาก็เป็น เอ่อ windshield โอเค มีแค่นี้เองเหรอวะของแต่ง แต่ถ้าพูดตรงๆนะ แม่งเยอะกว่า อีนั่นแล้วอะ ที่ผมแต่งไปก่อนหน้านี้นะ ชิโนบิอะ อืม ภาษาอังกฤษแปลว่านินจามั้ง เอ้ย ไม่ใช่ ภาษาญี่ปุ่น ที่มันเขียนนะ ชิโนบิ ใครเก่ง ใครดูอนิเมะบ่อยช่วยผมแปลหน่อยนะ แต่อันนี้มันเลือก <laughs> มันเลือกเป็นสีอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> windshield เออ ผมชอบที่มันเปลือยๆอย่างนี้ดีนะ แต่ว่าลองใส่แบบนี้ไปก็ได้ เพราะว่ามันดูเข้ากับ เอ่อ สไตล์ของที่เราแต่งมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็มาดู display ต่อนะ มันจะ คุมทั้งคันแหละ ยกเว้นแค่ไอ้ mudguard ที่ผมใส่มา อืม มีแค่นี้ เสียดายตรงนี้แต่งไม่ได้ เหมือน Officer Mark หนึ่ง จะแต่งได้นะ ถ้าเคยเคยใช้ นะลองใส่เป็นสีขาวไปแล้วกัน ดูไปดูมามันก็โอเคอยู่นะ ทรง naked แบบนี้ ถ้ามันไม่มีไอ้นี่ ผมคิดว่าผมน่าจะชอบกว่า แต่ไม่เป็นไร เพื่อแบบใส่ลายไปอาจจะมีลายอะไรขึ้นมาตรงข้างหลังนี้ก็ได้นะ น่าจะมีแหละ ปกติเวลาที่รถมันแบบ option มาเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นสี อุ้ย เปลี่ยนตรงไอ้ล้อด้วยเหรอ เออว่ะ เท่ว่ะ อันนี้ก็สี secondary นะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ไอ้ mudguard ให้เป็น secondary ก็จะเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวอะผมว่า ใช่ไหม ใช่ <laughs> อ๋อ ก็ถือว่ายังดีนะ ณ ตอนนี้นี่ผมแนะนำให้ซื้อคันนี้แทนชิโนบิเลยนะ ถ้าเกิดว่าในในด้านความสวย แต่ถ้าความแรงนี่ชิโนบิดีกว่าอยู่แล้ว แม่งเป็นทรงสปอร์ตด้วย แล้วก็ stat มันเน้นซิ่งมากกว่า ส่วนอันนี้มาดูลายมีทั้งหมด สิบ อย่างตามนี้ เนี่ยถ้าแต่งให้มันดู modern ผมว่าคันนี้แม่งแม่งแม่งเข้ากว่านะ อันนี้มันดูเหมือนอย่างที่บอก ผมจะแปลงร่างไปกอบกู้โลกหรือไงอย่างงี้ เอานี่ไงมีลายข้างหลังด้วย ไม่รู้มองเห็นไหม อืม อารมณ์เหมือนฮาร์เลย์เวดิสันเดวิสัน อ่าฮะ ต่อมา อันนี้เป็นลายเดียวกันแต่ว่าเป็นสีขาว นี่เป็นลายทางตรง เนี่ยสองนี้เป็นลายเดียวกันนะ เนี่ย แล้วต่อมาก็เป็นสีเหลือง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่ไง หางข้างหลังก็เปลี่ยนไปด้วย นี่ก็เป็นแถบฟ้า อันนี้เป็นดิจิตอล อือฮึลายพรางดิจิตอล อันนี้ก็เป็น cigarette redwood เหมือนมาโบโลนะป้ายทะเบียนน่ารักมากอือแล้วก็โปรแลบเป็นร้านเสื้อในเกม สวยอยู่นะ ขาวแดงเข้ากางเกงผมเลย ซีโร่โอเค โอเค สปรังก็คือสไปร์แล้วก็หมดละสำหรับความแรงของมันก็ไปกันเลยดีกว่า โอ้ พุ่งดีมากฮะ ออกตัวดีมากนะ ผมว่า ผมรู้สึกชอบนะ เออ ถ้าถ้าแบบว่าขนาดแม่งดีเนี่ยแม่งจะดีตั้งแต่ออกตัวแล้ว มันจะทำให้เราแบบว่ามีความประทับใจ เออ อันนี้ อันนี้โอเคนะ คัน naked นี่แม่งบอกว่า มักจะออกตัวดี มักจะนะ อือแต่ว่า top speed ก็มันมันดีได้แค่นี้แหละ <laughs> มันไม่พุ่งละ ถ้าแบบเอาไว้ขับในเมืองอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเหลือเฟือเอาตรงๆเนี่ยทำภารกิจหรือจะจะใช้ทำอะไรก็ได้มันก็ไม่แย่แล้วนะสำหรับคันนี้ แต่ว่าเราจะไปแข่งกับพวก เอฟ วัน หรือว่าอะไรงั้นแล้วกัน เราจะแบบโดนทิ้งไม่เห็นฝุ่นนะ โอ้ รถกระโดดได้ด้วยเมื่อกี้นี้ มีใครเห็นไหม หืม เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือมันกระโดดได้เลยเหรอ ดีนะไม่ ไม่โดน damage เหรอวะ เออ เป็นไปได้ เฮ้ย แต่ว่าทำไมล้อมันเด้งจังวะ เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวขอลองอีกรอบนึง ผมเพิ่งเคยเห็น mechanic นี้ แป๊บนึงนะ เออ มันไม่เด้งแล้ววะ อ๋อนี่ไง ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันเด้งวะ ผมก็ไม่รู้ใครเก่งฟิสิกส์นี่มาอธิบายด่วนนะตอนนี้ กระโดดข้ามไหม ไม่ ไม่ข้ามวะ ไม่โดดเลยด้วยซ้ำ เวรกรรม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้โดดยังไงนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไอ้บังโคลนหรือเปล่า เพราะว่ามันไปแบบขัดล้อไว้อยู่งั้นนะ เห็นไหม เออ เนี่ยนะ แบบเห็นมันจะดูบักๆนะ ถ้าใครสังเกตบังโคลนหลังอะ มาครับวันนี้เปลี่ยนใหม่ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึง ยังมีหาง หางแมวอยู่ข้างหลังนะ หางกระต่าย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยดูสวยขึ้นเยอะนะสำหรับผมนะ นี่นะ เรามันลองดูกระโดดแบบ ผมไปเปลี่ยนไอ้บังโคลนหลังมาแล้วไม่รู้มันจะกระโดดได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่อะไร มาลองดูเลย อย่างแรกก็ต้องยกล้อประมาณนี้ อาจจะอยู่ที่ถนนด้วย เมื่อกี้มันก็กระโดดขึ้นมานิดนึงนะ เออ อันนี้สรุปว่าเป็นรถที่ <laughs> เอามาเล่นเหมือนเป็นกระต่ายนะ ไม่เอาไว้กระโดด อืม เดาว่าเป็นที่บังโคลนเป็นหลัก โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้รถคันนี้นี่น่าจะเกี่ยวกับฟิสิกส์ของแม่งด้วย แค่แบบว่าขึ้นไอ้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย เกาะข้างทาง แม่งก็ปลิวแบบขนาดนั้นเลย ไม่เคยเห็นรถคันไหนมันเหาะขนาดนี้มาก่อนนะ ยกเว้นมอไซค์มาร์คหนึ่ง จากที่ได้ลองขับสักพักนึงแล้วสรุปได้ว่าน่าจะเป็นที่บังโคลนหลังนะ เพราะว่าเนี่ยพอยกล้อแล้วล้อมันจะชอบบั๊กแปลกๆนะฮะ ผมก็คิดว่านั่นแหละสาเหตุที่ทำให้รถแม่งบันจี้ชัมได้ นี่ไง แบบเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ ถ้าใครสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มากันฝากกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ ขอขับเล่นต่อนะ รู้สึกว่าสนุกดีคันนี้